เราได้เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวันแล้ว จากการประกอบภารกิจ หน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะได้ให้โอกาสแก่ตัวของเราเอง ในการแสวงหาสาระอันแท้จริง ของชีวิต เพิ่มเติมสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ให้กับชีวิตของเรา ด้วยการปฏิบัติธรรม ชีวิตจะได้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ใจอยู่ในกระแสธรรม จะได้มีความสุข สดชื่น เบิกบาน คลายจากความเหน็ดเหนื่อย ที่เราได้ตรากตรำกันมาตลอดทั้งวัน ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะได้ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อทำความบริสุทธิ์ให้บังเกิดขึ้นในใจ จะได้เข้าไปพบกับพระรัตนตรัยภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในขุททกนิกายธรรมบทว่า ณตังกัมมังกตังสาธุ ยังกตวา อนุตปติ ยัสสะอัสสุมุโขโรทัง วิปากังปฏิเสวติ บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เป็นผู้มีหน้าชุ่มไปด้วยน้ำตา ร้องไห้ เสวยผลของกรรมใดอยู่ กรรมนั้น อันบุคคลกระทำแล้วนั้นไม่ดีเลย อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งในพระสัทธรรม เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิต อวิชชาเป็นรากเหง้าแห่งกิเลสอาสวะทั้งหลาย ที่คอยบังคับให้มนุษย์คิดไม่ดี ส่งผลให้คำพูดและการกระทำนั้นไม่ดีตามไปด้วย ความไม่รู้จริงน่ะ อาศัยความนึกคิดด้นดาวนี้ คิดเข้าข้างตัวเองบ้างว่า บุญบาปไม่มี หรือสิ่งใดที่ทำไปแล้ว คงไม่ส่งผลในภพชาติเบื้องหน้า เมื่อไม่รู้จริง ก็ทำให้เกิดความประมาทมัวเมาในชีวิต เมื่อประมาท ก็ทำให้พลั้งพลาดไปทำบาปอกุศล ส่งผลเป็นวิบากกรรมอันทุกข์ทรมาน ในอบายภูมิ บาปอกุศลทุกอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าพอทำไปแล้วน่ะ จะส่งผลทันที ให้เห็นด้วยตาเนื้อกันเลย แต่ถึงแม้ยังมองไม่เห็นผลของกรรมที่จะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่รับรู้ได้ก็คือ เราจะไม่ค่อยสบายใจ เพราะกรรมดีทุกอย่างที่เราทำน่ะ จะมีแต่ความสุขความสบายใจน่ะเป็นผล ส่วนกรรมชั่ว ที่ทำด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ก็มีความทุกข์ทรมานเป็นผลกรรมตอบแทน เมื่อถึงเวลานั้น ก็ได้แต่บอกว่า สายเกินไปเสียแล้ว จะกลับมาเริ่มต้นใหม่เพื่อสั่งสมบุญ ให้กับตนเองอีกครั้ง ก็ต้องใช้เวลาอีกยาวนาน เพราะบาปกรรมที่เราทำลงไปนั้นน่ะ แม้จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม มันส่งผลเป็นวิบากที่ยาวนาน เกินกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้เสียอีก เหมือนในยุคสมัยที่พระพุทธเจ้า ยังไม่เสด็จอุบัติขึ้นในโลก มีเศรษฐีท่านหนึ่ง ชื่อ ธนปาลกะ อาศัยอยู่ในเอลกัจฉะปนรัฐ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา แล้วก็ตระหนี่ เป็นนัตถิกาทิฏฐิบุคคล คือ มีความเห็นว่า บุญบาปไม่มี คิดว่าสิ่งที่ทำไปแล้วในโลกนี้เนี่ย จะไม่ส่งผลใดๆในภพชาติเบื้องหน้า เพราะโลกหน้าน่ะไม่มี จึงไม่ทำบุญกุศลเลยตลอดชีวิต มัวแต่ทำมาหากิน รวบรวมทรัพย์สมบัติเอาไว้มากมาย เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ไปบังเกิดเป็นเปรตในทะเลทราย มีร่างกายสูงประมาณเท่าต้นตาล มีผิวหนังปูดขึ้น ผมเผ้ารุงรังยุ่งเหยิงไปหมด รูปร่าง ผิวพรรณก็น่าเกลียด น่ากลัวมาก เศรษฐีต้องอดอาหารอยู่นานถึงห้าสิบห้าปี อยากจะดื่มน้ำแก้กระหาย ก็ไม่มีให้ดื่ม มีคอริมฝีปากและลิ้นแห้งผาก ถูกความหิวกระหายเนี่ยครอบงำ เที่ยวเดินงุ่นง่าน ไปตามท้องทะเลทรายอันเวิ้งว้าง ที่ทุรกันดาร เพื่อแสวงหาอาหารและน้ำดื่ม แต่ก็ไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านั้น ตามความปรารถนาเลย ต้องเป็นเปรต ผู้หิวโหยอยู่ตลอดเวลา ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ได้มีพวกพ่อค้าชาวกรุงสาวัตถี บรรทุกสินค้าน่ะ เต็มห้าร้อยเล่มเกวียน ไปค้าขายต่างแดน เป็นเวลาแรมปี ระหว่างทาง ได้ปลดเกวียน พักแรมอยู่กลางทะเลทราย ตั้งใจว่าจะนอนพักสักคืน ตกดึกของคืนวันนั้น เปรตก็ออกแสวงหาน้ำดื่ม ตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นเคย บังเอิญว่าผ่านมาบริเวณที่พ่อค้ากำลังหลับนอนกันอยู่พอดี แต่เนื่องจากอดอยากมานาน จึงหมดเรี่ยวหมดแรง ขาอ่อน ล้มลงเหมือนตาลรากขาด พวกพ่อค้านึกว่าต้นไม้โค่นล้ม ก็รีบปลุกกันไปมุงดู แต่พอเข้าไปดูไกลๆก็ต้องแปลกใจกันใหญ่ เพราะสิ่งที่เห็นนั้นก็คือเปรต จึงไต่ถามว่า ทำไมจึงมานอนร้องโอดครวญอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ว่า สิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดน่ากลัว และมีกลิ่นเหม็นนั่นคือเปรต ก็ขนลุกขนพองทีเดียว หวาดกลัวไปตามๆกัน ครั้นพิจารณาแล้ว เปรตตนนี้น่ะไม่มีเรี่ยวแรง และไม่ได้มาร้าย จึงถามเรื่องราวบุพกรรมของเปรตว่า ท่านทำกรรมชั่วอะไรเอาไว้ จึงได้มาเกิดเป็นเปรต ทนทุกข์ทรมานอยู่ในทะเลทรายเช่นนี้ เปรตได้สารภาพบาปของตัวเอง ให้พวกพ่อค้าฟังว่า เมื่อก่อน ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีอยู่ในนคร เอลกัชชะ มีพระเจ้าทสันนราชเป็นพระราชา ประชาชนเรียกข้าพเจ้าว่า ธนปาละเศรษฐี ข้าพเจ้า มีเกวียนแปดสิบเล่มเกวียน มีทรัพย์มากมายถึงเพียงนั้น ก็ไม่ได้ให้ทาน ได้ปิดประตู บริโภคอาหารตามลำพังคนเดียว เพราะไม่อยากให้พวกยาจกมาเห็น ข้าพเจ้าไม่มีศรัทธา เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น เพราะเชื่อว่าบุญบาปนั้นไม่มีจริง เป็นเพียงเรื่องราวที่กุกันขึ้นมาเท่านั้น ข้าพเจ้าได้ด่าพวกยาจก และห้ามปรามมหาชน ผู้กำลังให้ทาน ทำแต่กรรมชั่วไว้ จึงต้องมาเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อก่อนข้าพเจ้าสงวนทรัพย์ไว้ แม้มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่ยอมให้ทาน ข้าพเจ้าไม่เคยทำที่พึ่งในปรโลกให้กับตนเองเลย บัดนี้ ได้รับผลกรรมเหล่านั้นแล้ว ต้องมาเดือดร้อนในภายหลัง พ้นจากสี่เดือนไปแล้ว ข้าพเจ้าก็จะต้องตายตกนรกหมกไหม้อีก เป็นคุกเหล็กสี่เหลี่ยม แยกเป็นห้องห้อง ล้อมด้วยกำแพงเหล็ก ครอบด้วยแผ่นเหล็ก พื้นนรกก็เป็นแผ่นเหล็กที่ลุกเป็นไฟ ประกอบด้วยความร้อนแผ่ไปตลอดร้อยโยชน์โดยรอบ ลุกโพลงโชติช่วงตั้งอยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจักต้องเสวยทุกขเวทนาในนรกนั้น ตลอดกาลนาน นั่นเป็นคติที่จะเกิดขึ้นเพราะได้ทำบาปเอาไว้มาก เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงเศร้าโศกที่จะไปเกิดในนรก อันเล่าร้อนนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขอเตือนท่านทั้งหลาย ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันที่นี้ พวกท่านจะได้ทำกรรมชั่วในที่ไหนๆไม่ว่าจะเป็นที่แจ้งหรือที่ลับ ถ้าว่าพวกท่านจะกระทำ หรือกำลังทำกรรมชั่วนั้น แม้พวกท่านจะเหาะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น ขอท่านทั้งหลาย จงเลี้ยงดูมารดาบิดา ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล เป็นผู้เกื้อกูลแก่สมณพราหมณ์ แล้วท่านจะได้ไปสวรรค์ พวกพ่อค้า พอได้สดับคำของเปรตแล้ว ความกลัวที่บังเกิดขึ้น จับจิตจับใจ ในครั้งแรกก็มาลายหายสูญ เกิดความสลดสังเวชใจเข้ามาแทนที่ มีแต่ความสงสารเปรต ปรารถนาจะอนุเคราะห์เปรตตนนั้น จึงเอาภาชนะตักน้ำดื่มมา ให้เปรตนอนหงาย กรอกน้ำเข้าทางปาก แต่พอราดน้ำลงไป น้ำก็ไม่ไหลลงสู่ลำคอ เพราะเปรตนั้นไม่เคยทำบุญเอาไว้จึงดื่มน้ำไม่ได้ พ่อค้าเหล่านั้นถามเปรตว่า ท่านได้ดื่มน้ำบ้างไหม เปรตก็บอกว่า น้ำแม้เพียงหยดเดียว ก็ไม่ไหลล่วงลำคอของข้าพเจ้า พวกพ่อค้าได้ฟังเช่นนั้น ก็ยิ่งเกิดความสังเวชหนักขึ้น ถามว่า แล้วทำอย่างไรดี พวกเราถึงจะช่วยท่านได้ล่ะ เปรตก็บอกว่า หากพวกท่านถวายทานแด่พระสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่ข้าพเจ้า เมื่อนั้นแหละ ข้าพเจ้าจึงจักพ้นจากความเป็นเปรตไปได้ ครั้นรุ่งเช้า เปรตก็อันตรธานหายไป พวกพ่อค้า ซึ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืน ก็รีบเดินทางไปกรุงสาวัตถี เข้าไปกราบทูล เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พร้อมกับถวายทานตลอดเจ็ดวัน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เปรตผู้หิวโหยตนนั้น โดยหวังว่า จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตหลังความตาย ของผู้ที่ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้นั้นน่ะ เป็นชีวิตที่อันตราย และก็อาภัพ อับโชคเหลือเกิน อับโชคก็คือหมดโอกาสที่จะทำความดี หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนให้สูงขึ้น หมดโอกาสที่จะสั่งสมบุญเหมือนอยู่ในโลกมนุษย์ ต้องไปทนทุกข์ทรมานโดยวิบากกรรม ที่ตนเองได้ก่อเอาไว้อย่างเดียว ดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงสั่งสอนในพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ละชั่ว ทำแต่ความดี แล้วก็ทำใจให้ผ่องใส จะได้มีสุคติเป็นที่ไป เพราะพระองค์ทรงรู้แจ้งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทรงรู้เห็นหมด ด้วยสัพพัญญุตญาณว่า นิพพานภพสามโลกันเป็นอย่างไร และจะไปสวรรค์และนิพพานได้อย่างไร จึงทรงมุ่งสั่งสอนให้ละเว้นจากบาปอกุศลทั้งปวง ให้ทำแต่บุญกุศลล้วนๆเพราะฉะนั้น ให้หมั่นประพฤติธรรม สั่งสมบุญกันอย่างเดียว อย่าได้ประมาทในชีวิต เส้นทางไปสู่สวรรค์และนิพพานของเรา จะได้ราบรื่นกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ไม่มีคำว่าท้อแท้ และท้อถอย ในการสร้างบารมี ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์